สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาเสนอรถขายลูกชิ้นทอดนะครับ มาดูรถกันก่อนนะครับในวันนี้นะครับก็ รถขายลูกชิ้นทอดนะครับ แบบคันใหญ่เลยนะครับคันนี้นะครับ มาดูนะครับ ก็ลูกค้าขอมาขอสแตนเลส ด้านนะครับ แบบด้านนะครับ 304 ลูกค้าขอมาเราจัดให้นะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนเข้ามาคุยที่ร้านได้เลยนะครับ ก็เรามีให้เลือกหลายอย่างนะครับ <laughs> มีทั้งแบบเงากับแบบด้านนะครับนะครับ ก็มาดูนะครับ ก็อันนี้เริ่มแรกก็จะเป็นรถคันใหญ่เนาะขายลูกชิ้นทอดได้ขายก๋วยเตี๋ยวได้คันนี้นะครับ ก็เราทำวงหม้อก๋วยเตี๋ยวไว้ให้เรียบร้อยนะครับนี่แต่ยังไม่ได้เจาะนะ ลูกค้าบอกว่าเผื่อไว้ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องไฟให้อยู่แล้วนะครับ ข้างล่างนี่นะครับ ก็เป็นช่องไฟให้ออกทางนี้ได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เจาะหลุมข้างบนนะ มันก็จะเป็นห้องเก็บของได้นี่นะครับ เป็นห้องเก็บของได้ปิดเปิดได้ล็อกได้เหมือนปกตินะครับ ส่วนตรงนี้ก็ วางของวางลังได้นะครับ วางถังแก๊สกับปุ๊กลุกก็ยังได้เลยนะครับ เจ้านี้เอาโช้ค4ตัวนะครับโช้ค4ตัว นะครับ ก็คันนี้ก็เริ่มต้น 13,900 บาทเหมือนกันนะครับ 13,900 บาทนะครับ ให้ล้อแม็กเหมือนเดิมนะครับ ข้างหลังข้างท้ายนะครับ ก็จะเป็นที่วางถังแก๊สเบอร์ 15 โล 15 โล อันนี้เราเอากับปุกลุกเบอร์ 7 โลมาให้ลองดูกันนะครับ เทสดูคร่าวๆนะครับอันนี้ก็สำหรับ หม้อทอดหลุมหม้อทอดลูกชิ้นนะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ เบอร์ 30 นะครับ หัวแก๊สอยู่ทางนี้นะครับนี่แหละนะครับ หัวแก๊สอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ก็ทางออกทางนี้นะครับ ที่ปรับไฟลูกค้าไม่ได้เอาหัวแก๊สมานะครับ แล้วก็ดูข้างล่างไปด้วยนี่เป็นห้องเก็บของให้นะครับ ก็สแตนเลสเป็นเกรด304 เลยนะครับ ลูกค้าอยากได้เราทำให้นะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ ก็ราคานี้เลยนะครับ ก็ รวมๆแล้วก็คันนี้อยู่ที่ 14,500 บาทจบเลยนะครับคันนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ก็มีกันสาดให้หนึ่งข้างนะครับ อันนี้ในราคาเริ่มต้นเรามีให้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับคันนี้นะครับ ก็นอกจากนั้นลูกค้า เอาเป็น2ระบบ อันนี้ได้ซื้อเพิ่มนะครับ อันนี้จ่ายตังค์เพิ่มนะครับ เราไม่ได้แถมนะครับ เพราะว่าเขาเป็นทำเป็นรถก๋วยเตี๋ยวออกมา ก็เราคิดในราคารถก๋วยเตี๋ยวแล้วอันนี้ซื้อเพิ่มต่างหากนะครับ ก็จากนั้นก็จบเลยนะครับ ราคานี้นะครับ ก็เป็น 13,900 13,900 14,500 15,000 15,500นะครับ อันนี้ 15,500 บาทไม่รวมมอเตอร์ไซค์นะครับ คันนี้จบเลยนะครับ ได้เกรด304 ไปเลยนะครับ งั้นโอเคครับ วันนี้ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับฝากดูคลิปต่อไปงานต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ